นี่ผมก็จะมาเล่น Minecraft กับเพื่อนๆนะครับ คนที่หนึ่งครับ
โอ้ยเหี้ย
ฟังหัวมันนะครับ ช่องชื่ออะไรครับ คุณอยู่ช่องอะไรครับ ช่องคุณชื่ออะไรครับ
AJK TV
โอเคครับ แล้วช่องคุณชื่ออะไรครับ
อีกาดำ
โอเคนะครับ โอเค ก็พวกมันได้เข้ามา ก็ได้เข้ามาแล้ว ไอ้หนึ่งตอนนี้เพื่อนเปิ้ลตัดไม้เลย โอเค ฝากทุกคนนะครับ ติดตามช่องอะไรครับ ติดตามช่องอะไรครับ
AJK TV
โอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามให้เขาช่องเขาด้วยครับ
แต่
เดี๋ยวผมจะทำการแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคนะครับมันอาจจะแหลกๆหน่อยนะครับ
ทุกคนเข้ามา มา setting ใหม่เลย
โอเคนะครับเปิ้ลก็จะเป็นคนตัดไม้ผมด้วยนะครับ แล้วไอ้หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นคนสร้างบ้านเฉยๆแล้วไอ้หนึ่งมันก็น่าจะช่วยผมนะครับ
เจ
ร้องเพลงอะไรเนี่ยมันโดนตบ เดี๋ยวไม่ทิ้งลิงก์ไว้ให้คนดูเลย โอเค
ต้นไม้
ก็ อ้าวไอ้หนึ่งอยู่ไหนวะ เปิ้ลไอ้หนึ่งอะ
อยู่ข้างหลังพี่บาสอะทำภาพไป โอ้ย
ฝากทุกคนติดตามช่อง Bug Channel ด้วยนะครับ โอเค
ไม่แต่บอกไม้มาเก็บ
ผมก็ไม่ได้เล่นนานมากแล้ว แต่ไอหนึ่งนะครับ มันเล่นแบบว่าติดจนมันบ้าบอคอหักแล้ว ใช่ไหมครับคุณหนึ่ง
พี่บาส
ฮะ
พี่หนึ่งครับ
เอามาไปให้หนึ่งเลยไป
ผมเอาไม้มาให้ ไป19 อัน
เฮ้ยที่ขุดแร่มาขุดกันเลยนะเว้ย เดี๋ยวไปขุดหินก่อน ก็พวกเราสามคนนะครับ ได้ใช้หมดแสงเงาไปแล้ว ใช่ไหมครับคุณหนึ่ง พอเมื่อกี้เครื่องไอ้หนึ่งนะครับ มันเกิดการเข้าไม่ได้นะครับ เอางี้หนึ่งเปิ้ล ดิ เปิ้ลเอางี้ เปิ้ลจะสร้างบ้านเองหรือจะอยู่กับหนึ่ง โอเค พี่จะสร้างบ้านของพี่เองนะ โอเคนะครับ เฮ้ยงั้นอยู่บ้านด้วยกันเดี๋ยวเนาะหนึ่งเนาะ เดี๋ยวกูทำห้องอะไรให้ ฮะ ห้องเก็บของ รู้จักป่ะสะกดถูกป่ะ กดยังไง โอเค ไอ้นี่นะครับมันได้ไปหาหมอมาแล้วนะครับ เรียบร้อย หมอบอกว่าเป็นโรคบ้าคนชนิดหนึ่งนะ
What the fuck ไม่ได้ What the fuck
โอเค
วางหาไปไหนวะ
อุ้ย วางได้ ง่าย โอ้ย
ว้าวสร้างสวยสวยซะเหลือเกิน
3
โอเค
2
ไอหนึ่งเป็นคนหาหนึ่งมึงเป็นคนหาอาหารได้ไหม เปิ้ล เหมือนเดิม หาไม้ ให้หนึ่งไว้นะเปิ้ลไม่ต้องให้พี่นะ
ได้
เฮ้ยไหนกันทั้งบ้านนะ
เออเปิ้ลเห็นไอ้หนึ่งป่ะ
ไม่อ่ะเอ้ยเดี๋ยวผมขอเราไปทางหาหนึ่งก่อน
นี่ไงอยู่นี่ไง
ไหน
หลังมา
อ๋อโอ้ย
เฮ้ยอย่าตีกันเฮ้ยอย่าตีกันเฮ้ย
โอ้ยเลือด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 กูจะตายหาแล้ว
อย่าตีกันอย่าตีกันไม่เอาเปิ้ลอย่า เข้าใจไหมเปิ้ล
ได้
หนึ่งขอโทษน้องกูเลย
เกือบได้แก่แล้ว ได้ได้ไปบักเลย
กราบน้องกูเลยหนึ่ง
กลับรถบู
อันนี้กราบน้องกู โอเคตรงนู้น เฮ้ยปั้นเอาไม้มาพี่มั้งนะ
เฮ้ยจะถ่านชาโคไอเอ็มไอเอลชาโค
ไอ้เหี้ยมั่วคนละอย่างไม่สัตว์ทานชาโค ข้าบันไดไปก่อน
พี่บา
อะไรเอาไม้มาไม้มา
ผมเอาไม้มาทั้งหมด12บล็อก
เร็วชาลีชาลี ชาลี
ไม่งั้นผมฆ่านะ
โอ้โหโหดว่ะ มันโหดว่ะ
ผมน่าจะมีบล็อกไม้เพื่อจะเอามาสร้างที่ขุดนะ
ว้าวน้อง creeper น้อง skeleton แม่งมาต้อนรับกูอย่างดีเลย
ไหนอ่ะ
ไอหนึ่ง ไอหนึ่งปั้นเดี๋ยวไอหนึ่งหาแร่โอเคไหม
นี่ไงเนี่ยอีไดมันฟักเกอร์เนี่ยสองตัวเลย
ก็ฆ่ามันดิ เออโง่ว่ะ
กูโดนบึ้มแน่นอน
ฮะ
โดนบึ้มเอาเด็ก
พี่บานทำอะไรอยู่เหรอ
บ้านทำอะไรมึงอ่ะ
ผมถามดีๆนะเนี่ย
ฮะ
ทำอะไรอยู่
ทำงาน
ผมกำลังจะขุดไม้
ไม้ไม้พี่ก็ได้ แล้วแต่เปิ้ลเปิ้ลจะให้ใครไอหนึ่งก็ได้แล้วแต่เปิ้ล
ขุด
เปิ้ลไม่หาไม้มาให้เยอะเลย
ช่วยด้วย
หนึ่งว่าไหมในสามคนเราเนี่ย skin กูเท่สุดแล้วมึงว่าไหม
เออเท่สุด เดี๋ยวกูแต่งนะรู้กันเลย ใครเท่สุด
จะ
เดี๋ยวกูทำสวนปลูกอ้อยด้วย
นาย โอ้ยเอาไปขุดไม้เหมือนเดิม
กูขึ้นไม่ได้วะ
ฮะ
ขึ้นไม่ได้
มึงเก่งจังวะ
โอเค
เฮ้ย อุ้ยไม่ถึง
เดี๋ยวเราก็นำการไปให้พี่บาส
อะไรวะเป็นไรวะ
โดดเด็กโดดไม่ถึงตาย โอ้โห
ท่านผู้ชม
อยู่ไหนกันวะเฮ้ย โอ้โห เล่นอะไรกันตอนนั้นมา ไอกูสักหน่อยหน่อย เจอฮอส
อันหนึ่งขึ้นมาแล้วเห็นชื่อไอ้ปั้นปะ
พี่บาส
ฮะ
เอาไม้ไป
มา
นี่ไม้นะ อุ้ยขอโทษ
ใครตีอะไรพี่
เปล่า
ไอ้หนึ่งอยู่ไหนวะเบิ้ล
ที่ขุด
ไอ้หนึ่งมันอยู่ไหนอะ
หนึ่งผมรู้นะ ตามผมมาสิ
เออเกสเด
หนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้วไอ้หนึ่งอะ
มันง่าย เนี่ย
ทำไมเปิ้ลมาถือดาบแปลกๆวะ
โอ้ย ทำไม
อืมกูก็เห็นมันถืออย่างนั้น
เหรอ
เห็น
กูเหลือ พี่มีดาบเปล่า ผมก็มีที่ขุด
เฮ้ยกูเปิดเพลงให้ฟังเฉยๆนะเว้ย
ทำไมผมถือดาบแปลกๆอ่ะเดี๋ยวผมขอดูดิ ทำไมผมถือดาบอย่างนี้
ห้องนี้ทำอะไรหนึ่ง ฮะ ว่าห้องนี้น่าจะทำอะไร ฮะ ว่าห้องนี้น่าจะทำอะไร เฮ้ยยายหนึ่ง
เลิก ชื่อเพลง
ถอยหน่อยเปิ้ลมันถอยหน่อย
สร้างบ้านนะ
ฮะ เปิ้ลไปหามาให้หนึ่งดิ
สร้างบ้านแล้วเว้ยเรียก
พี่บอลนี่ค่ะจะนอนในโรงเรียนแล้วอ่ะ
วันนี้ไม่ต้องนอนหรอกว่ะ เราเป็นคนเทพแล้วเว้ย
อุ้ยตายเลย
เก็บคนเลย
อยากให้เราเป็นที่แบบนี้มันก็ไม่พูดเลย
ที่มึงสั่ง
ศูนย์ ไอ้ปลุกอ้อยดิไอ้หนึ่งเก็บไอ้หนึ่งกูจัดการเดี๋ยวกูจัดการ creeper ฮะ creeper อยู่ข้างหลังมึงอะ ตรงแม่น้ำ ผมไม่ได้กูจำไป เฮ้ยเปิ้ล skeleton มาช่วยพี่ดิ ช่วยกูฆ่าดิ
ไป
ช่วยกูฆ่าดิโอ้ย creeper ระเบิดเลยไอ้หนึ่งระวังนะ กูไอ้สัตว์
ว่าแล้วมันต้องอยู่ตรงนั้น ฆ่ากันเสร็จหรือยัง
โอ้โหมึงจะเปิ้ลหลังไอ้หนึ่งตายอะ
ขึ้นมาขึ้นมา นี่ บัสตรงนี้บัสตรงนี้บัส
เอาอ้อยไปปลูกเลย ปลูกต้นไม้ก่อน
อืม
ไอ้หนึ่งอ้อยอันนี้มึง ปลูกเหรอ กูขุดเลยนะ ขุดไว้ที่อื่นดีกว่าวะเฮ้ยหนึ่ง skeleton มาว่ะ เฮ้ยหมูไอ้เหี้ย spider ด้วย spider ด้วย ฮะ เบิ้ลหาไม้มายัง
กูก็หามาให้แล้ว
เก็บไว้ในกล่องเลย
ตายไปไหนวะ
เฮ้ย skeleton ไว้เหี้ย
ไอ้ชิบหายไปดิ อุ้ยเชี่ยเจอซอมบี้ด้วย
เฮ้ยไอ้หนึ่งมันเป็นอันเฮ้ยเราเล่นเซิร์ฟใครวะ
ก็เจอพี่บาสไง
เซิร์ฟพี่เหรอ
เออ
ไอ้หนึ่งปิดหมดไอ้พวกซอมบี้ดิ
ตายแล้วเว้ย
เร็วหนึ่ง
โอ้ย
ปิดหมดอันนั้นดิซอมบี้อ่ะเร็วๆ
ถือว่าเป็นกันเหรอ
พวกหมดซอมบี้อ่ะ
เดี๋ยว หายัง ทำไมต้องปิดด้วยวะ
ว่าซอมบี้หมดยัง
ซอมบี้หมดแล้ว
ปิดเถอะไอ้เหี้ย ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะ